สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อยครับอึดอัด อึดอัดมากนะครับ ระยะเวลาพอสมควรครับสำหรับขอบคุณกำลังใจอันล้นหลาม ที่ผ่านมาเมื่อวานครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือแฟนคลับครับ ขอบคุณพี่ทุกคนครับที่ support โดยไม่รู้ว่า เป็นยังไงและเชื่อในตัวผมครับ ก็ ต้องบอกวันนี้ครับว่าเมื่อวานออกมาชี้แจงแล้วแต่ก็ยังไปชี้แจงในทางการนะครับเดี๋ยว เมื่อไหร่ที่ผมสามารถพูดเรื่องรายละเอียดได้ทั้งหมด ผมจะออกมาเล่าให้ฟังครับ เพราะมันเป็นในส่วนของข้อมูล ต่างๆที่ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการเก็บรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมเมนต์หรือต่างๆก็จะอยู่ใน list ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงรอบข้างนะครับในสิ่งที่ทำให้เกิดผลกระทบ นะครับผมเองก็อยู่ใน ช่วง ขั้นตอนนะครับที่จะ declare ตัวเองนะครับต้อง รบกวนพี่ๆทุกคนรอผมนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าผมเงียบนะครับ แต่มันอยู่ในมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันหนักมากๆนะครับอยากให้ เพื่อนๆเข้าใจในตัวผมด้วยนะครับผมเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่หนักหน่วงแบบนี้นะครับ ไหนจะต้องมานั่งตอบคำถามลูกผมด้วยนะครับเพราะว่า จริงๆผู้ปกครองหลายๆผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าเออมินิไฟไหม้หรืออะไรเงี้ยก็ถามลูกๆผมมาก็บอกรู้เรื่องไหมเหมือนเขาคุยเล่นกันนะเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเราก็คุยให้เขาเข้าใจสบายใจว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นอะไรรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็ถาโถมมาคุยกับผม นะครับรวมไปถึงเพื่อนๆอย่างเมื่อวานนี้ก็เยอะมากแบบที่โทรเข้ามานะครับก็อาจจะยังไม่ได้เล่ารายละเอียด detail deep deep ให้ฟังนะครับ อาจไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดสินกันในอนาคตนะครับอยู่ในช่วงที่ผมต้องเก็บข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดกับรถคันมินินี่ด้วยผมก็เก็บรายละเอียดทั้งหมดผมต้องบอกแบบนี้นะครับใครที่แจ้งในเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับรวมไปถึงการรื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เก็บข้อมูลทั้งหมดผมต้องบอกแบบนี้นะครับต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับก็ทีม ทีม ทีมหลังบ้าน ก็เตรียมการที่เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับรวมถึงทุกๆทุกๆตัวอักษรแล้วกันผมต้องบอกแบบนี้นะครับก็เราค่อยมาเลือกกันว่าจะต้องดำเนินยังไงต่อนะครับ นะฮะวันนี้ก็เป็นในช่วงที่ผมต้องพิสูจน์ตัวเอง ในสิ่งที่เกิดขึ้น วันนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผม ในสิ่งที่เกิดขึ้นครับแต่อยากให้ผมมาขอให้ผมได้เดินต่อในธุรกิจของผมก่อนได้ไหมครับ ไม่อยากให้ใครมาถล่มและหยุดดราม่า ถามดราม่าได้เลยผมยินดีแต่วันนี้ผมอยากทำธุรกิจของผมต่อผมอึดอัดมาพอสมควรในการทำงานนะครับก็วันนี้เราจะคุยกันแค่นี้นะครับเพราะว่าเราจะกลับไปทำงานตั้งหน้าตั้งตาต่อแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆครับเพราะว่าธุรกิจผมเสียหายไป อย่างหนัก ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมทำธุรกิจมาเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ผมเสียหายหนักที่สุดในชีวิต ผมพูดแบบนี้เลยครับ ผมเสียหายที่สุดในชีวิต แล้วก็ ไม่อยากทำอะไรเลยเครียด นะครับก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเป็นหนังดราม่าเกินไปนะครับมาเราอัปเดตสต็อกกันดีกว่าครับวันนี้เราจะไปแบบเร็วๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวนี้ผมยังมีเรื่องหลายๆเรื่องที่จะต้องไปจัดการเรื่องนี้ด้วยนะฮะ จัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามานะครับอ่ะนิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้าครับหกสองเก้าลดไป สองแสนหกล้านเก้าหมื่น บาทนะครับเบนซ์ จี แอล เอ ครับคันนี้หกห้าเก้าไป ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่หกหมื่น นะครับแล้วผมบอกแบบนี้ครับว่ารถทุกคัน ผมตรวจ สอบรถผ่าน สถาบันตรวจสอบรถเลยมีใบ cer ให้ด้วยหลังจากนี้ผมจะมีให้ทุกคันเลยจะได้สบายใจผมมีให้ทุกคันวันนี้ซื้อกับผมนะครับการันตีเหมือนเดิมผมการันตีให้เลยครับเหมือนเดิมไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำ นะครับไม่ตัดต่อไม่ผิดกฎหมายไม่ไฟไหม้ ผมทำให้ นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องไปคุยกันว่า รถคันนี้ไหม้แบบไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่ไม่ใช่ไฟไหม้จนโครงสร้างเสียอาจจะถ้ามีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวต้องมาคุยกันว่าวันนี้ผมคุยในรูปแบบของการไฟไหม้ ผมการันตีให้หมด นะครับรถนี่ นะครับผมให้บุคคลที่สามตรวจรถให้ละหลังจากนี้ผมจะให้บุคคลตรวจบุคคลที่สามตรวจรถให้ นะครับอ่า นี่ครับ เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เปิดเท่าไหร่นะ เปิดเท่าไหร่คันนี้มึงเป็นเซลล์มึงจำไม่ได้ นะครับไม่รู้เท่าไหร่ผมว่าน่าจะประมาณ สี่เก้าเก้าป่ะ
สี่เก้าเก้าครับสี่เก้าเก้าเก้า
สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้าครับ นี่ ซี แอล เค สองสี่ศูนย์สีขาว สี่เก้าเก้าไปสามเก้าเก้า สามเก้าเก้า เอ็ม จี รอนเก็บงานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อี สี่หก สองหกเก้าเอาไปแสนเก้าเก้าให้สภาพนี้ไปเลยเก็บงานให้แล้วนะครับ มินิคูเปอร์ มินิคูเปอร์เอาไปสามสี่เก้า สามสี่เก้า เอฟ ห้าหก เจ็ดเก้าเก้าเอาไปเจ็ดสี่เก้า นะครับเจ็ดสี่เก้าผมไปแบบเร็วๆวันนี้เพราะมีเรื่องโอ้โหเนี่ยคนโทรหาผมเยอะมากนะครับ ซี อาร์ วี เอาไปแสนหกเก้า นะครับเบนซ์ E เจ็ดห้าเก้าเอาไปหกห้าเก้า ผมขายแบบเคลียร์สต็อกผมต้องการ cash เงินสดกลับมาครับตอนนี้สภาพคล่องผมค่อนข้างเหนื่อย นะฮะ เวลไฟสองพันยี่สิบห้า สามเก้าเก้าซื้อวันนี้เอาไปสามแปดเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะมีรถทีเด็ดด้วยนะ อ่ะโฟคาราเวล โฟคาราเวลจากแปดเก้าเก้าเอาไปแปดสี่เก้า โฟคาราเวลไปแปดสี่เก้า โฟคาราเวลไปแปดสี่เก้าครับ นะฮะ เอาผาดคันนี้คันเดียวมีคันเดียวรถใหม่ป้ายแดงเกียร์ไฟฟ้าไฮบริดตัวท็อปสุดนะครับ จากสามหกเก้าคันนี้คันเดียวนะขายเงินสดเอาไปสามล้าน สองแสนห้าหมื่น สามล้านสองแสนห้าหมื่นไม่แถมใดๆทั้งสิ้นเอาไปสามล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้เอาไป จากหกห้าเก้าไปห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นะฮะ ไปแบบเร็วๆนะฮะ นะฮะ อ่ะ อันนี้เอาไปล้านห้าหมื่นเก้า ที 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 ทีจากหกเก้าเก้าเอาไปห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท นะฮะตามนี้เลยผมขายตามนี้เลยนะ เออมีอะไรอีกอ่ะ ขายแบบเร็วๆ คาเยนดีเซล เครื่องฝาดำ ล้านล้านหกห้าเก้าเอาไปเอาไปเลยนะราคานี้นะ หนึ่งสามห้าเก้าผมลดให้เลยหนึ่งสามห้าเก้า พีรูด หกเก้าเก้าไปหกสี่เก้า นะฮะ ไปแบบเร็วๆเลยผม วันนี้ผมแบบ ขายไม่เป็นไร นะฮะ E สามห้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าใส่ล้อมาไปแล้วไปสี่เก้าเก้า เอาไปสี่เก้าเก้า E สามห้าศูนย์นะฮะหลังคาแก้ว นะครับ ซี แอล เอส แปดเก้าเก้าไปเจ็ดเก้าเก้า นะฮะ นี่พามาดูนี่ E เข้ามาใหม่คันนี้แพงมากสามเก้าเก้าครับเป็นหลังคาซันรูฟปัดหิมะ ภายในดำ ภายในดำ นะฮะ
มีบีเอ็มปียี่สิบไหมครับ
ภายในดำ ภายในดำครับ อันนี้สามเก้าเก้านะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟให้เก็บรายละเอียดให้นะฮะ เออสปรินเตอร์ สปรินเตอร์ครับคันนี้ คิ้วสภาพนี้นะ สภาพผมแบบผมขายโลสต็อกแล้วกันนะครับ สภาพให้แต่ผมการันตีรถไม่มีไฟไหม้ตรวจรถให้เอาคนมาตรวจรถให้ เอาไป สามแสนหนึ่ง สามแสนหนึ่งรถมีรอยนะอันนี้ไม่มีหายไปอันหนึ่งแกะออกผมแนะนำให้แกะออกแล้วก็มีรอยสติกเกอร์แตะสติกเกอร์ปกตินะครับ นะฮะหลังคาลอกออกมาแล้วสีถลอก ไม่ได้เก็บงานให้ไปทำเอานะครับ สามแสนหนึ่ง นี่ นี่ครับ ไดฮัตสุไฮเจ็ต นะครับ สองที่นั่ง ไมล์สี่หมื่นตั้งสี่เก้าเอาไปสี่สี่เก้า เอาไปสี่สี่เก้ารถใหม่เจ็ดเก้าเก้าเอาไปสี่สี่เก้ารถใหม่เจ็ดเก้าเก้า กุญแจอยู่ไหนอะสปรินเตอร์เอาไปสามเก้าเก้าไป สามห้าเก้า รถลูกค้ามาฝากอยู่แล้วคันนี้สามห้าเก้าบอกเขา สามห้าเก้าไปเลย นะครับเป็นล้านทำเป็นล้านนะครับ สวยๆคันนี้เอาไปสามห้าเก้าพอ นะครับ รถมีไฟแนนซ์อยู่ประมาณสองล้านห้าเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะครับก็ประมาณนี้ด้านในมีรถอยู่บางส่วนมี ที ที มี แซด สาม นะครับ แซด สาม สีฟ้าอยู่ข้างในนะ พอดีติดลูกค้าอยู่สีฟ้าราคาอยู่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปล้านห้าหมื่นเก้าพอ ไม่เป็นไรผมขายขาดทุนด้วยไม่เป็นไร ให้มันจบๆไปนะครับก็วันนี้ขอบคุณเดี๋ยวเราจะไปสาขาสอง ให้ดูล้อแม็กนะฮะ เดี๋ยวผมโยนคลิปผมมีถ่ายมีล้อแม็กด้วยผมอยากขายของมา เป็นค่าในเรื่องของ เอ่อค่าเช่าค่า management ต่างๆของเดือนนี้นะครับเพราะว่าสูญเสียเยอะมากเดือนนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันครับให้ผมได้พิสูจน์ด้วยแล้วก็ศุกร์เสาร์ที่นี้เปิดบริการทุกวันครับอยากให้กำลังใจแวะเวียนมาหามาเที่ยวได้นะครับแวะมาเป็นกำลังใจได้นะครับก็ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมถูกทั้งหมดนะผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง นะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันครับก็ ดูคลิปนั้น มีล้อแม็กด้วยนะสนใจก็ติดต่อสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับแถมหน่อยครับใครที่อยากได้ล้อแม็กนะครับเรามีล้อแม็กอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ยใส่อยู่ในคาเยน คาเยนคูเป้นะครับ บี ซี Force พร้อมยางถอดนะครับขอบยี่สิบสอง ก็ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน ว่าต่อเท่าไหร่ขาย ถ้าขายได้ขายเลยต่อมานะครับต่อได้ขายได้ขายนะครับอ่ะอันนี้ล้อ อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ น่าจะสเปคพวกใส่พวก Civic อาร์ เอ็กซ์ แปด อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ เก้าพันเก้าร้อย แล้วกัน เก้าพันเก้าร้อย ต่อรองมาขายได้ขายนะครับอันนี้ล้อใส่ Honda น่าจะใส่พีรูดมา อันนี้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทน่าจะล้อแท้ด้วยนะเอาไปไม่รู้แท้หรือเปล่าตามสภาพ นะครับแล้วยังมีล้อเนี่ย เอ็นไก ไม่รู้ใส่รถอะไรมานะครับเอาไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วกัน นะครับ ล้อแม็กไอแปดครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย มินิ ล้อมินิด้านในสี่รูร้อย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ที สามสิบเจ็ดพร้อมยางขอบสิบแปดสเปคหน้าใส่พวก ไอ แปด มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไป ขายเท่านี้ ไอ้นี่ล้อรถอะไรก็ไม่รู้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย ห้ารูร้อยเหรอเนี่ย ห้ารูร้อยสี่รูร้อย นะครับใส่ มินิได้ เอาไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทพอขอบสิบเจ็ดคันนี้ นะครับอ่ะมีล้อเวลไฟเอาผาด สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทพร้อมยางนี่ล้อ อาร์ อี สามสิบ ใส่ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มาขอบน่าจะสิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องมาดูนะแป๊บนึงนะ พร้อมยาง อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ น่าจะขอบสิบเจ็ดครับ เอาไป สามห้าสาม สามหมื่นห้าพันสามร้อย บาท นะครับล้อที่ใส่น่าจะ อาร์ สามสิบสาม มาเอาไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะฮะ อันนี้ล้ออะไรก็ไม่รู้ อยากได้เอามาดูแล้วกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูราคาอ่ะอย่างเนี้ยล้อเบนซ์ เอาไปอันนี้ล้อเบนซ์นะครับ ปียี่สิบขอบเท่าไหร่วะเนี่ย ขอบสิบแปดเอาไปวงละพันแล้วกัน สี่พันอันนี้ อันนี้ผมซื้อมาใส่ เอฟ เค ผมยางดอกเต็มเลยนะแล้วก็ไม่ได้ใส่ แต่ไม่รู้แข็งหรือดังยังนะเป็นยางยางซอฟนะครับเอาไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทยางน่าจะวิ่งไม่ถึง ห้าพัน โลเลยตอนนั้นนะใส่ เอฟ เค ผมแล้วแป๊บเดียวผมก็ขายรถ นะฮะขอบสิบแปดครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ยางแท้ง แท้งครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมยางเลยเอาไปเลย นะครับอ่ะนี่ ล้อ M อี เก้าสิบสอง ปีสิบเก้ายางโยโกฮาม่า สองเอาไปกัน หมื่นห้าพอ ล้อเวลไฟ เอาผ่าตัวเก่าสภาพนี้โดยยับยับเยินๆไปเก็บสีเอาไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทพร้อมยางเอาไปเลย เรามีล้อล้อแลมโบล้อแลมโบล้ออีโวก มีล้อแลมโบครับเนี่ยแลมโบกายาโดพร้อมยาง ไม่รู้ขายเท่าไหร่ดีไม่รู้เลย นะครับ ก็ลองดูอยากได้เท่าไหร่ว่ามาใครอยากได้ล้อเดิมนะครับนี่ล้อปอร์เช่เก้าเก้าสอง ขอบหน้ายี่สิบหลังยี่สิบเอ็ดนะครับ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดสเปคนี้นะล้อเบนซ์ เอ็ม จี ล้อเบนซ์ เอ็ม จี เอาไป สามหมื่น สามหมื่นล้อ บี เอ็ม นี่ บี เอ็ม ตัวไหนก็ไม่รู้ เอาไปสองหมื่น ล้ออีโวกเอาไปสามหมื่น ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย ก็ดูราคามาอยากได้อันไหนก็คุยราคากันนะครับล้อเบนซ์หนึ่งสองสี่เดิมอะไรก็มี ซี แอล วี เดิมก็มีล้อ บี เอ็ม ล้อโฟล์กก็มีล้อปอร์เช่ อันนี้ปอร์เช่บ็อกสเตอร์เราก็มีนะครับก็ อยากได้อะไรก็ขายหมดแหละขายเพื่อได้เอามา ใช้จ่ายเดือนนี้เดือนนี้ยอดไม่ไหวเลย นะครับยอดตกเราก็ต้องหาในสัดส่วนที่เอามาใช้จ่ายในเรื่องของค่าเช่า นะครับแล้วก็ค่าบริหารการลูกน้องก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะไปแล้วครับเดี๋ยวครับ
มีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็ม